สวัสดีค่ะ วันนี้นิ่มขออนุญาตนำสูตรขนมดอกจอกของอาจารย์หฤทัย ณ ทิรม วิทยากรผู้ฝึกสอนและฝึกอาชีพสตรี ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อำเภอวังหิน จังหวัดศรีสะเกษมาฝากกันค่ะ สำหรับสูตรนี้นะคะ เป็นสูตรที่ตัวขนมมีความบางและกรอบมากค่ะ นิ่มได้ใส่ส่วนผสมของผงชาเขียวและสีผสมอาหารลงไปเล็กน้อยนะคะ เพื่อเพิ่มความอร่อยและสีสันที่น่ารับประทานมากยิ่งขึ้น สำหรับใครที่สนใจที่จะนำไปทำขายนะคะ นิ่มรับรองว่าขายได้แน่นอนค่ะ สำหรับวิธีการทำนะคะ เราจะมาใส่แป้งข้าวเจ้า 2 ถ้วยครึ่ง แป้งมัน 2 ถ้วย แป้งสาลี 1 ถ้วย แล้วผสมให้เข้ากันค่ะ จากนั้นเราจะนำชามผสมอีก 1 ใบ มาผสมน้ำตาลทราย 3 ถ้วย เกลือ 1 ช้อนชา กะทิ 3 ถ้วย และคนให้เข้ากันค่ะ พอส่วนผสมเข้ากันดีแล้ว เราจะใส่ไข่ไป 2 ฟองค่ะ ไข่ที่เห็นเป็นไข่ไก่นะคะ เพียงแต่ว่าเปลือกเขาสีขาว จากนั้นเราจะใส่น้ำมันพืชลงไปครึ่งถ้วยค่ะ และผสมให้เข้ากัน ตรงนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นตามสูตรเนี่ย เขาจะนำส่วนผสมผสมลงไปในแป้ง แต่ว่านิ่มเปลี่ยนนะคะ เป็นน้ำแป้งมาร่อนลงไปในส่วนผสมของเหลวแทน เราจะค่อยๆใส่ส่วนผสมแป้งลงไปนะคะ ไม่ได้ใส่ไปเลยทีเดียวทั้งหมด ตรงนี้จะเห็นว่าส่วนผสมจะยังไม่ข้นมากนะคะ เพราะว่าเรายังไม่ได้ใส่แป้งไปทั้งหมด ตอนนี้ก็ข้นขึ้นแล้วค่ะ เพราะว่าเราใส่แป้งไปทั้งหมดแล้ว คราวนี้เราจะมาใส่ชาเขียวกันค่ะ นิ่มใส่ผงชาเขียวไปทั้งหมด 1 ช้อนชานะคะ จะเห็นได้ว่าสีของส่วนผสมจะยังไม่เด่นชัดมากเท่าไหร่ นิ่มก็เลยใส่สีผสมอาหารสีเขียวลงไป อีกเล็กน้อยนะคะ เพื่อที่จะเพิ่มสีสันขึ้นมา ตรงนี้นะคะในสูตรไม่ได้มี แต่ว่านิ่มเพิ่มลงไปเพื่อที่จะให้มีสีสันที่สวยงาม แล้วก็รสชาติที่แปลกใหม่เพิ่มขึ้นค่ะ จากนั้นเราจะมาใส่งาดำลงไปค่ะ ตามสูตรนะคะ ปริมาณงาดำทั้งหมดครึ่งถ้วย แต่สำหรับใครนะคะที่ชอบทาน มากกว่านั้นก็ใส่เพิ่มขึ้นไปก็ได้ค่ะ หรือจะใช้งาขาวก็ได้นะคะ คราวนี้เราจะมาทอดขนมดอกจอกกันค่ะ วิธีการนะคะ นิ่มจะนำพิมพ์ขนมแช่ลงไปในน้ำมัน และเปิดไฟให้น้ำมันร้อน พิมพ์ก็จะร้อนตามไปด้วยถูกไหมคะ จากนั้นเราจะนำพิมพ์เนี่ยมาจุ่มกับขนม ขนมก็จะติด แต่ถ้าเกิดว่าตัวพิมพ์ไม่ร้อนเนี่ย ขนมก็จะไม่ติดค่ะ เพราะฉะนั้นตรงนี้สำคัญมาก เราต้องคนส่วนผสมทุกครั้งนะคะ ก่อนที่จะนำพิมพ์ของเรามาจุ่ม ตอนนี้พิมพ์ร้อนแล้วก็สับน้ำมันนิดนึงค่ะ แล้วก็ลงจุ่มลงไป ไม่ต้องจุ่มจนมิดนะคะ ให้เว้นขอบไว้นิดนึงค่ะ ไม่อย่างนั้น ขนมจะไม่หลุดออกไปนะคะ เห็นไหมคะว่าแป๊บหนึ่ง ขนมเขาก็จะหลุดออกจากตัวพิมพ์ค่ะ จะเห็นว่าไม่ต้องเขย่ามากนะคะ เพราะว่าเห็นบางสูตรเนี่ย ตัวแป้งเนี่ยเขาจะหนา พอจุ่มลงไปแล้วจะต้องใช้แรงเขย่าเพื่อที่จะให้ ขนมเนี่ยหลุดออกมา แต่สูตรนี้นี่คือไม่จำเป็นค่ะ แค่จุ่มทิ้งไว้แป๊บเดียวเขาก็จะหลุดออกจากพิมพ์เอง นิ่มคิดว่าอาจจะเป็นเพราะว่าสูตรนี้เขาจะเป็นเหมือนแป้งเขาจะบางกรอบอะค่ะ ไม่ได้หนาก็เลยไม่ติดกับพิมพ์ ก็ทำให้ออกได้ง่าย เวลาทอดนะคะ ไม่ต้องทอดนานมากค่ะ ไม่งั้นเดี๋ยวสีเขียวของเราเนี่ยมันจะไม่โชว์ออกมาเนาะ เราอยากที่จะให้มีสีเขียวออกมา เราก็จะทอดให้ ยังพอมีสีอยู่อะค่ะ ไม่ใช่เหลืองทองไปซะเลย เสร็จแล้วก็เอามาวางไว้บนถ้วยนะคะ เพื่อที่จะจัดดอก นี่จะเห็นเลยนะคะว่า ขนมเนี่ยบางมากเลย อันนี้นะคะ คราวนี้เรามาดูกันนะคะ ถ้าพิมพ์ไม่ร้อนจะเป็นยังไง อันนี้นะคะ พิมพ์ไม่ร้อนนะคะ ขนมก็จะแตกหลุดออกไปหมด เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญเลยพิมพ์ขนมจะต้องร้อน และน้ำมันก็จะต้องร้อนในระดับปานกลางค่ะ ไม่ใช่อ่อนไปหรือว่าแรงไป ถ้าแรงไปก็จะไหม้ อ่อนไปก็จะไม่ดีค่ะ ดอกเขาก็จะไม่ตั้งสวยเนาะ คราวนี้เรามาฟังเสียงกันค่ะว่ากรอบขนาดไหน เห็นไหมคะว่าแป้งบางมากนะคะ ขนมโปร่งแล้วก็กรอบ เสียงกรอบมาก ยังไงนิ่มก็อยากให้ลองเอาสูตรนี้ไปทำกันดูนะคะ สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์หฤทัย ณ ทิรมอีกครั้งนะคะสำหรับสูตรดีๆแบบนี้ และถ้าใครสนใจพิมพ์ขนมดอกจอก หรือผงชาเขียวมัทฉะ สามารถที่จะเข้าไปดูได้ในเพจ Two Sisters นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะ อย่าลืมคลิกไลค์และ Subscribe ให้นิ่มด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย